สิ่งที่เราแก้ pain point ให้กับลูกค้าได้อีกอันหนึ่งอย่างตะกี้ที่ผมได้เรียนแจ้งไปแล้วฮะว่าปัจจุบันเนี่ยหลังคาโปร่งแสงเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในเรื่องของการต่อเติมบ้าน แต่มันแลกมากับอะไร มันแลกมากับเรื่องความร้อนทำให้เราเนี่ยทำเป็นระแนงใต้หลังคาแบบนี้ มันสามารถลดทอนความร้อนได้ เพราะความร้อนเนี่ยส่งผ่านโดยแสงเป็นหลัก การมีระแนงใต้หลังคาแบบนี้เนี่ยมันเพิ่มร่มเงา แล้วก็ลดปริมาตรของแสงลง ปริมาตรของแสงมันลดลงแล้วเนี่ยความเย็นที่เราได้กลับมาก็จะเพิ่มมากขึ้น เราออกแบบมาให้มีช่องว่างระหว่างตัวระแนงเนี่ย3 เซนเพราะว่าในการ research มันสามารถป้องกันสัตว์ปีก หรือว่านกเนี่ยขึ้นไปทำรังมันได้ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นดีไซน์ใหม่ๆ ตัวเชิงชาย ซึ่งเราอยากออกแบบเพื่อให้มีมิติการเล่นเนี่ยหลากหลายมากขึ้น ที่วันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะคือตัว facade ตามบ้าน ซึ่งปกติบ้านจัดสรรนะฮะบ้านทุกหลังมันจะมีหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลย อันนี้เราออกแบบร่วมกันกับทางของคุณจุนเซกิโนแล้วก็เอา product ของตัว Shinkonite เนี่ยมาใช้งานรูปแบบเนี่ยมันจะเป็น cubic ซึ่ง cubic พวกนี้เราสามารถทำเหมือนแปลอักษรได้เลยครับคุณซัน
อ๋อ
คือเราอยากจัดวางสี อยากจัดวางช่อง หรืออยากทำให้เป็นตัวหนังสือมันสามารถทำได้หมดเลย และที่สำคัญมันเน้นเรื่องอะไร Shinkonite เนี่ยอย่างที่ตะกี้ผมบอกมันลด UV ได้อยู่แล้วพอเวลาแสงมันลอดเข้าไปเนี่ยมันทำให้การ
เรื่องความร้อนเข้ามา
interior ภายในของเราเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีขึ้น